สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
ดินสวยๆนะคะทำเลอยู่ใกล้กับตลาด100 ปีสามชุกด้วยค่ะทุกท่าน เป็นสถานที่ขึ้นชื่อนะคะ แหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรีเลยค่ะ แปลงนี้นะคะ เนื้อที่ขนาด 100 ตารางวาค่ะ พร้อมบ้านหนึ่งหลังนะคะ บ้านหลังน่ารักค่ะทุกท่าน พร้อมอยู่กันได้เลยนะคะ ราคาเบาๆค่ะ เพียง 790,000 บาทเท่านั้น ที่ดินโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนได้เลยนะคะอำเภอสามชุก ตำบลหนองผักนาก จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ห่างจากถนนคอนกรีต 200 เมตรนะคะ ลงจากถนนเส้นหลักไปถึงบ้านนะคะ 600 เมตร อยู่ใกล้อบต.อยู่ใกล้โรงพยาบาล อยู่ใกล้ตลาดสามชุก ห่างจากกรุงเทพมหานคร 120 กิโลเมตรนะคะ บ้านพร้อมอยู่ค่ะทุกท่าน พื้นที่ 100 ตารางวานะคะ ตัวบ้านก็เรียกได้ว่าพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางค่ะ ด้านนอกนี่มีพื้นที่เหลือๆเลยนะคะ สามารถต่อเติมเพิ่มได้โรงสวนโรงไม้ดอกไม้ประดับได้นะคะ มีพื้นที่จัดสวนหย่อมด้วยนะคะ ล้อมรั้วเรียบร้อยค่ะ สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมพื้นที่นะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป คุยนัดหมายกับผู้ขายโดยตรงค่ะ เพื่อนัดวันเวลาไปดูพื้นที่จริงและตรวจสอบเอกสารต่างๆนะคะ ในวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ